สวัสดีครับวันนี้เรามาทำหมูกะทะ สดๆกันนะครับ ส่วนประกอบก็คือมีสันคอหมูสไลด์นะครับให้เขาสไลด์แบบหนาหน่อยประมาณสัก 3-4 มิลนะฮะ จะพอดีนะครับ แล้วก็ หมู3ชั้นสไลด์นะครับก็สไลด์เท่ากันประมาณ 3-4 มิลขนาดมันจะไม่บางจนเกินไปเวลาย่างเนี่ย มันจะไม่ติดกระทะนะครับมันจะ มีความหนานิดนึงนะ ส่วน ตับหมูสไลด์นะครับก็สไลด์เท่ากันหมดเลย ครับ แล้วก็มีส่วนประกอบเพิ่มเติมก็คือไข่ไก่4ฟองนะครับ งาขาว น้ำแข็ง ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรสนะครับ องค์ประกอบหลักก็ประมาณนี้นะฮะ แรกเราจะมาหมักกันก่อนนะครับ เทหมูสไลด์ลงไปทุกอย่างเลยฮะรวมกัน แล้วก็3ชั้นสไลด์นะครับ แล้วก็เป็นตับสไลด์นะฮะเทรวมกันไปใน ถ้วยใหญ่นี่เลยนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยจำนวน6ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะเหมือนกัน ตามด้วยน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะครับ ให้มันปริ่มๆหวานนิดนึงนะ แล้วก็รสดี1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ไข่ไก่4ฟองนะฮะตอกลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งประมาณครึ่งถ้วยนะครับ แบบนี้เลยฮะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆฮะ ให้ไข่เนี่ย มันแตกแล้วก็ คนเข้าไปคลุกเข้าไปให้เข้าเนื้อนะฮะ น้ำแข็งเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ หมูนี่เด้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมูก็จะเด้งเจอความเย็นแล้วก็ทำให้รักษาความสดระหว่างการหมักได้ด้วยนะครับ
อืม
นี่ครับก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการหมักก็คือ งาขาวนะครับ ใช้ที่50กรัมนะฮะเทลงไปเลยครับ เนี่ย เราจะคลุกงาขาวซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ30นาทีให้เข้าเนื้อเลยนะครับ นี่ฮะ สีสันสุดยอดน่าทานมากครับ เดี๋ยวมารอกันนะฮะ30 นาทีครับ ครบ 30 นาทีแล้ว ผลงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับ น้ำจิ้มนี้คือน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนะฮะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปได้เลย แล้วก็มีกระเทียมนะครับ เป็นกระเทียมไทยแกะเปลือกออก แล้วก็สับๆนะฮะ แล้วก็พริกธรรมดาทั่วไปครับ แล้วก็ ทุบนิดนึงแล้วก็สับๆแล้วก็ใบผักชี สับๆให้ละเอียดอย่างนี้นะฮะวิธีการปรุงก็คือ นำกระเทียมนะครับ มาเทลงไปนะครับ ตามใจชอบบางคนชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เลยนะฮะอันนี้เราไม่ได้ฟิกนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ใบผักชีนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผลงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ น่าทานมากครับ เดี๋ยวมาเริ่มย่างกันเลยนะครับ ก็จุดแก๊สแต่วันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นกระทะ แบบที่ว่าไม่ได้เป็นแบบหมูกระทะที่เป็นกลมๆแล้วก็มีน้ำซุปข้างๆนะเราจะใช้เป็นแบบนี้นะครับก็คือ เป็นกระทะแบนนะฮะมันก็จะเคลือบสารกันติดมาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองย่างกันเลยฮะเป็นไงฮะ อ่ะ เริ่มจาก3ชั้นก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆน่าทานไหม แล้วก็ตามด้วยสันคอนะครับ ชิมกันหลายๆอย่างฮะ นี่ฮะ สันคอนี่นุ่มเลยนะ แล้วก็ตับนะครับ สักหน่อยนึง 2-3 ชิ้น มาชิมดูฮะว่ารสชาติการหมักเป็นไงบ้าง ที่เราทำอย่างนี้มันจะดีคือว่า หมูเนี่ยเราใช้หมูสดๆเลยนะครับ จากตลาดนะฮะเอามาสไลด์นะครับหรือไม่อาจจะไปตามห้างสรรพสินค้าไปซื้อหมูสไลด์มาแล้วนะครับมันก็จะทำให้เรากลับมาเนี่ย ไม่ต้องมานั่งทำสไลด์นะฮะ กลิ่นหอมน่าชม ตอนนี้แบบกลิ่นหอมมากนะครับเตะจมูกเลย สุดยอด พลิกกับทีนี้พลิกไปพลิกมาแล้วแต่ฮะแล้วแต่เทคนิคของใครในการย่างนะครับไม่ได้บังคับ นะครับ บางคนแบบชอบพลิกบ่อยๆก็แล้วแต่เลย <laughs> ครับนี่ฮะ ตับก็หวานเจี๊ยบเลยนะตับ นี่ครับ สุดยอด ก็สุกแล้วเรียบร้อยฮะเรามาชิมกันครับ นี่ครับก็ใช้กรรไกรนะฮะตัด แบบสไตล์เกาหลีเลยก็คือเกาหลีเขาจะย่างแล้วใช้กรรไกรตัดนะครับ นี่ฮะ กลิ่นยอด เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับน้ำจิ้มแล้วก็คนแล้วเรียบร้อย สันคอก่อนใช่ไหมครับ ปึ๊บจิ้มปั๊บ เป็นไงบ้างครับ
หมูนุ่มมาก
อะไรนิ้วโป้งคืออะไร
อร่อย
อร่อยเหรอ
หมูนุ่มมาก
ต่อไปชิ้นอะไรดีครับ มาลองชิ้นใหม่อะไรสามชั้นเหรอ
อันนี้คือสามชั้น
สามชั้น เลือกมาชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็น้ำจิ้มเราก็คลุกๆแล้วใช่ไหมครับ
ลูกแล้ว
แบบนี้เลยนะฮะ
อร่อยมาก
<laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเลย
ทำเองกิน
มาลองตับกันฮะ ตับย่าง นี่ครับ ไปลุยฮะ อีกแล้วท่าเดิม
อร่อยมาก
<laughs> สวัสดีครับมาตาผมแล้วนะครับ เอาอะไรดี สามชั้นเลยนะฮะ ไป มาเข้าปากเลยครับทีนี้ โอ้หนวดครับ <laughs> นี่ครับ มา ข้อดีของการ ทำแบบนี้นะครับคือหนึ่ง มันได้ความสดนะครับหมูก็เป็นหมูสด แล้วก็สะอาด ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่าฝีมือเราทำเองหมูก็ซื้อมาสดๆจากตลาดนะครับทำก็ทำอย่างนี้เองปลอดภัยนะครับไม่ต้องลุ้นว่าจะมีปัญหาอะไร <laughs> ครับ โอเค เดี๋ยวขอทานต่อนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงนะครับ วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปมาทานกันต่อนะครับ ไป